นางสุพรรณมัจฉา ธิดาเท้า ทศกัณฐ์ จากหนุมานผ่านเดือนวัน นางตั้งครรภ์ กับสวา เฮ้ย จะไปเฝ้า พระบิดร หัวมวยมอน ด้วยอาญา จะสำรอกกุมารา นาคสุธา ชายวารี เฮ้ย
ฉันขึ้นยังหาดทรายชายนาที นางเทวีตั้งจิตอธิษฐาน ขออัครเทวัน บนวิมานในชั้นฟ้า โปรดเมตตา สวยตัวข้า และลูกยาจงแคล้วรอด ปลอดปลอดภัย บัดนั้นรู้ว่า
ดูรา วานรน้อย ข้าขอ เรียงร้อยชื่อมารดาและบิดร คือหนุมานชาญสมรและสุพรรณมัจฉา นำมาเป็นชื่อสมญา แห่งตัวเจ้า ว่ามัจฉานุผู้พงเผ่า แห่งมัจฉา ขอให้เจ้าเรืองเดชา ศักดาเดช ขอเทวันปกเกล้าคุ้มเกตสืบต่อไป อวยพรชัยแล้วเสด็จกลับสู่สวรรค์ วิมานแมน
ลูกน้อยเกิดมา เอ่ยในครรภ์ แม่เลี้ยงสักวัน แล้วจำเอ่ยจะจากไกล ราชไทย พ่อเกิดมา เอ่ยเป็นชายเสียดาย อายุ จำคำ เอ่ยมารดา สืบไป ภายหน้า เที่ยว ศาสนาเป็นวารอนทาน องค์พระราม มีนามว่ากำแพง หนุมานมีไม้ มณฑล ขุนแก้วเกี่ยวเพชร ลายแก้ว ลายชาน เขาเป็นเดือนดาว ชัชวา นเหาะทะยานไปได้ ในอภรณ์และหมู่พบจงเข้า อภิวาท กราบบาทด้วยใจ สโมสรสั่งทางโส กา อาวรณ์บางอ่อนเพียงสิ้น
สำหรับศิลปะการแสดงโขนถือเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่เป็นที่ประจักษ์นะครับ ที่ได้มีการอนุรักษ์ไว้จนถึงบัดนี้ครับ